สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้จะพิเศษนะครับเอาใจมือใหม่นะครับทั้งมือใหม่และมือเก่านะครับเพราะว่าผมจะทำออกมาเป็นซีรีส์เลยนะครับผม3ตอน3 EP นะครับสำหรับลายเต้ย3จังหวะครับผม3จังหวะนะครับก็มีเต้ยธรรมดาเต้ยโขงแล้วก็เต้ยพม่าครับ อย่างละไม่เยอะนะครับโน้ตไม่เยอะนะครับผมแล้วทีนี้ พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือผมจะให้ไปทั้งโน้ตแบบง่ายสำหรับมือใหม่แล้วก็แบบยากแบบมืออาชีพไปเลยนะครับเรียกว่า ครบ3ตอนนี้ก็คือคุณสามารถ ใครเป็นไปเรียนกับประกวดได้เลยล่ะครับผมว่าเป็นธรรมดาเลยครับ เต้ยธรรมดาเต้ยโขงเต้ยพม่าอ้าวเต้ยโศกบ่มีวัติครับเพราะว่า คัน3เต้ยนี่เล่นบ่ได้นะครับผมโศกแน่นอนครับผมเว้าเล่นนะครับเว้าเล่นนะครับพูดเล่นนะครับง่ายครับง่ายเดี๋ยววันนี้ผมจะ เป็น EP ที่1นะครับเป็นลายเต้ยธรรมดาซึ่งผมได้สอนไปแล้วรอบหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับผมแต่รอบนี้จะปรับปรุงโน้ตนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับผมจะไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นแบบดั้งเดิมนะครับเป็นโน้ตแบบดั้งเดิมประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวจะเล่นให้ฟัง ทั้ง3เต้ยเลยครับผมเริ่มครับ ฟังกันเลยครับผม ลายละ2รอบนะครับผมเริ่มครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูโน้ตกันเลยครับวันนี้จะเป็นลายเต้ยธรรมดาครับผม โอเค ทีนี้เรามาเริ่มจากลายแรกเลยนะครับผมก็คือลายเต้ยธรรมดานะครับซึ่งผมก็เคยมาแนะนำไปแล้วนะครับผมเมื่อประมาณ4เดือนที่แล้วนะครับแต่คลิปนี้ก็คือปรับปรุงให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับผมเพราะว่าจริงๆก็ไม่มีแบบไหนผิดนะครับผมเพราะว่าแต่ละอาจารย์ก็จะเล่นไม่เหมือนกันแล้วแต่เราชอบนะครับผมแต่คลิปนี้ก็คือปรับปรุงให้เข้ากับมือใหม่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นมาตรฐานคือเพราะว่า โน้ตดนตรีซาวจังหวะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโน้ตออกมาประมาณนี้นะครับผมจะได้ไม่มีปัญหาเวลาไปเล่นเข้ากับจังหวะนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ฟังทั้งหมดก่อนนะครับ1 ถึง 7รวดเดียวเลยครับผมเริ่มครับ โน้ตนะครับ1 ถึง 7เลยนะครับผมเริ่มครับ ลาลาโดเลมีโดน มีเลมีเลมีโดน ซอนมีซอนซอนมีโดลาโดเลมี ลามีซอนลาโดลาซอนมีซอนเลโดลาโด เลมีซอนเลมีซอนมีมีซอนเลเลมีโดลามีซอนมีมีซอนเลเลมีโดลาซอนซอนมีเลมีโดลาซอนลาซอนซอนมีเลโดเลมีซอนลา โอเคเดี๋ยวทีนี้ไปดูกันทีละท่อนเลยนะครับผมจะแบ่งออกเป็น2ช่วงนะครับช่วงแรกจะเป็นท่อนที่1ถึงท่อนที่4ช่วงที่2จะเป็น5ถึง7ครับผมเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆเลยครับผมเริ่มเลยครับผม เหมือนเดิมนะครับตั้งสายเป็นคีย์ A minor นะครับผมสาย1เสียง E นะครับหรือเสียงมีนะครับ สาย2เสียง A หรือเสียงลา สาย3เป็นเสียง E หรือเสียงมีต่ำนะครับ จะเหมือนกันกับสาย1ครับผมแล้วก็ทุกช่องทุกเฟส เป็นเสียงเดียวกันกับสาย1ทั้งหมด นี่ครับ ซอนก็ซอนเหมือนกันนะครับ3กับ1จะเหมือนกันตลอดนะครับทุกช่องเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ3กับ1แค่เป็นโทนสูงกับโทนต่ำนะครับผม ทีนี้ท่อนที่1ถึงท่อนที่4นะครับผมจะเล่นให้ฟังก่อนรอบหนึ่งนะครับผม เริ่มครับ โน้ตนะครับเริ่มครับ ลาลาโดเลมีโดน มีเลมีเลมีโดน ซอนมีซอนซอนมีโดลาโดเลมี ลามีซอนลาโดลาซอนมีซอนเลโดลาโด เลมีซอนอ่ะทีนี้มาดูทีละท่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับ ลายเต้ยธรรมดานะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับสำหรับโน้ตตัวไหนนะครับที่เป็นสีแดงนะครับหมายถึงก็จะเป็นแบบยากนะครับผมก็คือจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้นะครับผม อย่างท่อนที่1นะครับก็คือ จะมีลานะครับ2ตัวนะครับเป็นสีแดงนะครับที่มาควบกับโดนั่นคือเราจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้นะครับผม จะประมาณนี้นะครับผม อ่ะท่อนที่1มี2บรรทัดนะครับเริ่มครับ ทีนี้มาดูทีละบรรทัดนะครับผม เริ่มจากบรรทัดที่1นะครับท่อนที่1ลาลาโดเลมีโดน สังเกตจะมีลาเป็นตัวสีแดงใช่ไหมครับคือเล่นหรือไม่เล่นก็ได้นะครับผมก็คือถ้าใส่สำเนียงพิณก็คือเล่นนะครับผม คำว่าเล่นก็คือต้องเล่นควบอย่างนี้ด้วยนะครับผมที่มีเส้นควบข้างบนนะครับผมโน้ตก็จะมีลานะครับลา2ตัวแรกนะครับมีจุดข้างล่างก็หมายถึงเสียงต่ำเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นสายเปล่าของสาย2นะครับลามีจุดข้างล่าง ส่วนโดนะครับผมโด ไม่มีสัญลักษณ์ใดๆก็คือเสียงปกติหรือเสียงกลางนะครับก็คือ สาย2ช่องที่3ตรงนี้ครับ ถัดไปเลนะครับสาย2ช่องที่4เป็นเสียงปกตินะครับผม ถัดไปเป็นมีนะครับมี ก็คือสายเปล่าของสาย1ไม่ต้องกดนะครับผมเป็นสายเปล่านะครับผม ทีนี้ โดลานะครับออกเสียงเป็นด้นด้นนะครับผมวิธีเล่นจะเล่นแบบนี้นะครับโดลาก็คือ ดีดโดแล้วปล่อยนะครับผม ดีดโดแล้วปล่อยเป็นลานะครับ ออกเสียงเป็นโดลาโดลาหรือด้นนะครับด้นนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเอาบรรทัดที่1ก่อนนะครับผมบรรทัดที่1นะครับ ลาลาโดเลมีโดน แค่นี้นะครับผมแค่นี้เองนะครับผมง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับผม บางคนดูโน้ตแล้วก็จะงงนะครับเส้นควบอะไรพวกนี้นะครับผมให้ดูมือไปเลยนะครับผมลาลาโดเลมีโดนแค่นี้เองครับลาลาโดเลมีโดน หรือ เล่นแบบง่ายก็คือไม่ต้องไปสนใจโน้ตตัวสีแดงกับเส้นควบนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ ลาลาโดเลมีโด ก็กรอปิกไปเลยหรือแล้วแต่นะครับแล้วแต่จังหวะนะครับผมเอาใหม่นะครับลาลาโดเลมีโดแค่นี้ครับแค่นี้ก็ได้นะครับก็หลายคนก็เล่นแบบนี้เลยนะครับผมก็คือใช้จังหวะกลบเสียงนะครับผมประมาณนั้นนะครับเอาใหม่นะครับ ลาลาโดเลมีโด หรือ ลาลาโดเลมีโดน ได้สองแบบครับเอาใหม่นะครับ บรรทัดที่1ท่อนที่1นะครับลาลาโดเลมีโด หรือ ได้สองแบบนะครับโอเค ต่อไปบรรทัดที่2นะครับเล่นให้ฟังก่อนครับ โน้ตว่าอย่างนี้ครับมีเลมีเลมีโดน มีเลมีเลมีโดน โน้ตนะครับมีตัวแรกนะครับก็เป็นสายเปล่าของสายหนึ่งนะครับถัดไปในวงเล็บนะครับผมโดเลนะครับโดเลนะครับก็คือมีเส้นควบข้างบนหมายถึงดีดครั้งเดียวนะครับดีดครั้งเดียวดีดโดนะครับ สายหนึ่งช่องที่3ตรงนี้นะครับผมโดเลแบบนี้นะครับแล้วตบมาที่เลนะครับออกเสียงเป็นเล เล เล เอาใหม่นะครับ มีเล มีเล มีโดน อีกรอบครับ มีเลมีเลมีโดน ถ้าไม่ใส่ลาก็ ทีนี้เล่นแบบรวดเดียวเลยนะครับผม2บรรทัดนะครับท่อนที่1นะครับ เริ่มครับช้าๆนะครับผม อีกรอบครับ ลองเร็วๆนะครับ โอเคต่อไปนะครับท่อนที่2นะครับเล่นให้ฟังก่อนครับผม โน้ตนะครับ ซอนมีซอนซอนมีโดลาโดเลมี ซอนมีซอนซอนมีโดลาโดเลมี โน้ตนะครับซอนนะครับก็คือเสียงกลางนะครับเป็นสาย1ช่องที่3ตรงนี้นะครับผม เสียงซอนนะครับ ถัดไปก็คือมีก็คือสายเปล่าครับไม่ต้องกดนะครับสาย1ทีนี้ ช่วงท้ายนะครับก็มีโดเลเหมือนเดิมนะครับผมก็โดเลมีก็แค่ดีดควบนะครับผม แค่นั้นนะครับโดเลมีนะครับผมอ่ะเอาใหม่ทั้งบรรทัดนะครับท่อนที่2นะครับ ซอนมีซอนซอนมีโดลาโดเลมี โดเลนะครับดีดครั้งเดียวนะครับผม ลาโดเลมีแบบนี้นะครับวรรคสุดท้ายนะครับผมลาโดเลมี เอาใหม่ทั้งบรรทัดนะครับ ซอนมีซอนซอนมีโดลาโดเล มีเลใช้ตบนะครับไม่ต้องกดนะครับเอาใหม่ครับ ซอนมีซอนซอนมีโดลาโดเลมี ลองเร็วๆนะครับ โอเคต่อไปครับผมท่อนที่3ครับลามีซอนลาโดลาซอนมีซอนเหมือนเดิมครับท่อนที่3มีสีแดงก็คือตัวมีนะครับไม่เล่นก็ได้นะครับก็คือให้เล่นซอนสีดำไปเลยนะครับผม ก็คือถ้าโน้ตตัวสีแดงก็คือจะเป็นแบบยากเพิ่มเข้ามาเพิ่มสำเนียงเข้ามานะครับผมถ้าไม่เล่นก็คือเล่นเฉพาะโน้ตตัวสีดำแค่นั้นเองนะครับผม เอาใหม่นะครับท่อนที่3นะครับ ลามีซอนลาโดลาซอนมีซอน ลามีซอนลาโดลาซอนมีซอนทีนี้มาดูโน้ตนะครับผมเพิ่มเข้ามานะครับก็คือลานะครับลาเป็นเสียงกลางนะครับผมตัวนี้นะครับสาย1ช่องที่4นะครับผม ลา มี ซอนเหมือนเดิมครับสาย1ช่องที่3ถัดไปคือโดนะครับโดมีจุดข้างบนก็คือเสียงสูงของโดนะครับผมจะอยู่สาย1ช่องที่6ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับผม ทีนี้เอาใหม่นะครับท่อนที่3ทั้งหมดเลยนะครับช้าๆนะครับ อีกรอบครับ ลามีซอนลาโดลาซอนมีซอน โอเค ต่อไปท่อนที่4นะครับผมก็มีโน้ตตัวสีแดงเหมือนเดิมนะครับมีซอนนะครับก็ออกเสียงเป็นซ้อนซ้อนนะครับเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเล่นให้ฟังก่อนนะครับ โน้ตนะครับเลโดลาโด เลมีซอน เลโดลาโด เลมีซอน โน้ตก็เหมือนเดิมครับชุดเดิมนะครับเลสาย2ช่องที่4ตรงนี้นะครับผม โอเค ช้าๆนะครับ เลโดลาโด เลมีซอนหรือไม่เล่นมีก็จะเป็นแบบนี้นะครับเลโดลาโด เลมีซอนแค่นี้ครับผม เอาใหม่ครับ หรือ เลโดลาโดเลมีซอนแค่นี้ครับผม โอเค ทีนี้ท่อนที่5ถึงท่อนที่7เลยนะครับผมเดี๋ยวเล่นให้ฟังรอบหนึ่งนะครับ เริ่มครับ โน้ตนะครับ เลมีซอนมีมีซอนเลเลมีโดลามีซอนมีมีซอนเลเลมีโดลาซอนซอนมีเลมีโดลาซอนลาซอนซอนมีเลโดเลมีซอนลา ทีนี้มาดูทีละบรรทัดนะครับผมท่อนที่5นะครับเริ่มจากท่อนที่5นะครับจะมี2บรรทัดนะครับผมเดี๋ยวเล่นให้ฟังก่อนนะครับเริ่มจากบรรทัดที่1เลยครับ โน้ตนะครับเลมีซอนมีมีซอนเลเลมีโดลา มีซอนมีมีซอนเลเลมีโด ทีนี้มาดูทีละบรรทัดนะครับผม เริ่มจากบรรทัดที่1นะครับเลนะครับผมก็คือเหมือนเดิมครับสาย2ช่องที่4นะครับ เล ถัดไปมีสายเปล่าสาย1ถัดไปซอนนะครับผม สาย1ช่องที่3ถัดไปก็มี เหมือนเดิมครับโน้ตมีแค่นี้นะครับแล้วก็บรรทัดที่2เพิ่มมาคือลา สายเปล่าสาย2นะครับลามีจุดข้างล่างจะเป็นตัวนี้ โน้ตมีแค่นี้นะครับท่อนที่5นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเล่นบรรทัดที่1ให้ดูช้าๆนะครับผม เริ่มครับ แค่นี้ครับ โน้ตครับเลมีซอนมีมีซอนเลเลมีโด เลมีซอนมีมีซอนเลเลมีโด ต่อไปบรรทัดที่2ครับขึ้นต้นตรงลานะครับผมลา มีซอนมีมีซอนเลเลมีโด นอกนั้นเหมือนกันทั้งหมดนะครับผมก็คือเปลี่ยนจากเลเป็นลาแค่นั้นเองเพราะว่าบรรทัดที่1เป็นเลนะครับบรรทัดที่2เปลี่ยนเป็นลาแค่นั้นเองครับนอกนั้นโน้ตทุกตัวเหมือนกันนะครับผม เอาใหม่นะครับท่อนที่5บรรทัดที่2ครับ ลามีซอนมีมีซอนเลเลมีโด โอเค ต่อไปท่อนที่6ครับเริ่มครับ อีกรอบครับ โน้ตนะครับลาซอนซอนมีเลมีโดลาซอน ลาซอนซอนมีเลมีโดลาซอน ทีนี้สังเกตโน้ตนะครับผมลาตัวแรกที่ผมใส่เลข2กำกับเพราะว่าก็เป็นลาเสียงต่ำปกตินะครับสาย2สายเปล่าเพียงแต่ว่า มันจะซ้ำกันกับท่อนที่7นะครับผมแต่ท่อนที่7จะเล่นเป็นสาย1ผมก็เลยกำกับไว้ให้ กันหลงนะครับกันหลงนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับให้เล่นสาย2นะครับผม ลาซอนซอนมีเลมีโดลาซอนแค่นี้ครับผมโน้ตก็เหมือนเดิมครับ เอาไหมครับลาซอนซอนมีเลมีโดลาซอน ต่อไปนะครับผมท่อนที่7ครับ ลาซอนซอนมีเลโดเลมีซอนลา โน้ตนะครับตัวแรกก็คือลาเสียงกลางนะครับเสียงปกติสาย1ช่องที่4ตรงนี้ครับ ถัดมาก็ซอนตัวนี้ครับผม ถัดไปมี เลโดเลมีซอนลา เอาใหม่นะครับ ทีนี้ ทบทวนทั้งหมดเลยนะครับ1ถึง7ช้าๆเลยครับผม เริ่มครับ โน้ตครับ ลาลาโดเลมีโดน มีเลมีเลมีโดน ซอนมีซอนซอนมีโดลาโดเลมี ลามีซอนลาโดลาซอนมีซอนเลโดลาโด เลมีซอนเลมีซอนมีมีซอนเลเลมีโดลามีซอนมีมีซอนเลเลมีโดลาซอนซอนมีเลมีโดลาซอนลาซอนซอนมีเลโดเลมีซอนลา โอเคถือว่าจบไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมก็ไปฝึกกันนะครับแล้วก็ EP ต่อไป EP ที่ 2 ก็จะเป็นลายเต้ยโขงนะครับผมไปฝึกรอกันเลยนะครับผมจะได้ต่อลายกันไปเลยนะครับเป็นเต้ย3จังหวะเดี๋ยวเราค่อยมาต่อลายอื่นกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ